สวัสดีครับทุกคนครับ หลายหลายคนนะครับคงจะได้ดูคลิปที่สัมภาษณ์คุณครูนภาพรอุ่นชัยนะครับ ในช่อง TikTok ของคุณลิตานะครับ ก็ได้ฟังความรู้สึกของคุณครู ว่าคุณครูนั้นรู้สึกอย่างไรบ้าง ทุกคนก็ต่างประทับใจในความเป็นครูหัวใจความเป็นครูที่อยากให้ลูกศิษย์ได้ดี และนั่นก็คือความสุขของคุณครูนภาพรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้เห็นคลิปในช่อง TikTok ของคุณลิตานะครับ ลูกสาวของคุณครูนภาพรนะครับ ได้พูดคุยสอบถามคุณแม่นะครับว่า เฮ้ยทำไมคุณแม่ร้องเพลงไม่เป็น แม่มีวิธีแบบไหนที่สอนน้องอุ๋งอิ๋งให้ร้องเพลง ให้รู้จักเอื้อน รู้จักทำนอง จนน้องสามารถร้องเพลงไปประกวดแข่งขันและได้รางวัลกลับมา คำถามนี้นะครับมันเกิดแนวความคิดหลายๆอย่าง แต่ผมเชื่อนะครับว่าหัวใจของความเป็นครูนั้น ถ้าอยากให้ลูกศิษย์ได้มีความรู้ มีความสามารถในเรื่องอะไร คุณครูก็จะหาความรู้และมาบอกมาสอนลูกศิษย์ แต่มันอาจจะไม่มากนัก แต่คุณครูนะครับก็พยายามหาความรู้ต่างๆ มาบอกมาสอนลูกศิษย์จนประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งที่เดินเส้นทางในชีวิตการเป็นนักร้อง และไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าในตอนนั้นน้องจะโตขึ้นมาและประสบความสำเร็จในวัยอายุเพียง สิบหก ปี แต่ในใจในความคิดของคุณครูนภาพร คุณครูมีความเชื่อมั่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตในการเป็นนักร้อง เพราะคุณครูนภาพรนั้นก็ได้ใกล้ชิดกับน้องอุ๋งอิ๋ง รู้ปัญหารู้ความคิดรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวน้อง นี่แหละครับ หัวใจของความเป็นครู เดี๋ยวเราไปฟังคุณครูนภาพรที่ได้ให้สัมภาษณ์กับลูกสาวนะครับว่าทำไมคุณแม่ถึงสอนน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องได้ ทั้งๆที่คุณแม่ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเลย ไปฟังกันครับ
วิธีการซ้อมของแม่เป็นแนวใด แม่บ่ร้อง แม่ร้องเพลงบ่ม่วนบ่แม่นบ่
แม่บ่ได้เป็นคนฮ้องให้อุ๋งอิ๋งฟัง แม่จะใช้วิธีเลือกเพลงแล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งเอาเพลงที่แม่เลือกแล้วให้อุ๋งอิ๋งไปหัดหัดฮ้องมาหลายๆเพลง แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งมาแล้วมาฟังว่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงไหนที่มันได้ เสียงเสียงอุ๋งอิ๋งมันมันได้ มันเอื้อนถูกอะไรเงี้ยก็ก็เลือกเอาเพลงนั้นแล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งไปซ้อม
อ้าวแล้วแม่หาสื่อหาอิหยังแนวใด แม่ให้ซ้อมแนวใด
เอ่อ ก็ รีสอร์ทเรามันมีห้องประชุมใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้มันมีห้องคาราโอเกะไง
อ๋อเออ ๆ ๆเห็นเห็นรูปอยู่ที่มีน้องอยู่ห้องประชุม
แม่ก็เอา แม่ก็เอาอุ๋งอิ๋งมาซ้อม แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งอยู่ในห้องตลอด บางทีแม่ก็ทำกิจกรรมอย่างอื่น
อืม
แม่ก็ให้อุ๋งอิ๋งซ้อม แล้วก็แม่ก็ อ่ะฟัง แล้วก็แม่ก็ไปให้คอมเมนต์ว่าอุ๋งอิ๋งตรงนี้อุ๋งอิ๋งน่าจะเอื้อนนะ เอออุ๋งอิ๋งตรงนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าจะดีนะอุ๋งอิ๋งอะไรเงี้ย
อืม
คือเสียงอุ๋งอิ๋งมันให้อยู่แล้ว
อืม
การออก อ่า ตัวควบกล้ำอะไรอุ๋งอิ๋งได้หมด ตัวรอตัวอะไรเงี้ยมันชัด
แล้วเอื้องเห็นอั่น
มันได้
เห็นคลิป เห็นเขาเจ้าเอาลงคลิปแม่ อั่น พาอุ๋งอิ๋งไปซ้อมอยู่ไส อยู่โรงเรียนอิหยังที่มีคุณครูไปคอมเมนต์นำ
อ๋อตอนนั้นได้ได้ระดับได้ระดับเขตแล้ว ที่เราเป็นตัวตัวแทนระดับเขตไปภาค แล้วก็คือจะต้องเอาไปประกวดระดับระดับประเทศแล้วนะ
อืม
แม่ก็เลยอ่ารู้ว่าเออครูที่เขาจบมาโดยเฉพาะเอกดนตรีอ่ะแล้วก็เขา
ก็เลยพาไปหาเพิ่น
เก่งก็เลยพาเขาไปหา เคยพาเขาไปอัด
เออ อันนี้เอื้องเคยพาแม่ไป
ในห้อง
ที่เอื้องพาแม่ไปอัดกับ
ก็ไปอาร์ม
กับแม่เออ กับพี่อาม
ใช่ อันนี้คือไปอัด ไปอัดอยู่ราชภัฏอุบล
อืมไปอัด
อัดเพราะว่าเราไม่รู้ช่องทางในการที่จะพาน้องไปยังไง ก็ก็เรารู้จักใครแล้วก็ไปตามนั่นแหละ แล้วก็ตามตามทางเดิน เพราะว่าอามเขาเขาเอกดนตรี แล้วทีนี้เขาชอบ แล้วก็เขามีทักษะ แล้วก็เขาก็มีคนรู้จักในการร้องเพลง แล้วก็เขามีห้องอัดอะไรเงี้ย ก็ต้องพาเขาไป
อืม เพลงแรกที่แม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องให้ฟังที่ อั่น ไปประกวดอะ เอ๊ย บ่แม่นไปสอบนะ ไปสอบร้องเพลงอะ แม่ให้น้องร้องอิหยังจำได้อยู่บ่
เพลงเขาร้องเพลงที่เขาชอบเขาชอบร้องเพลงเทียนไขกับไฟฟ้า
อืม
แต่นี้พอฟังแล้วมันได้มันได้มันได้ความรู้สึก
ประกวดก็ได้รางวัลเลย ก็ได้ที่หนึ่งเลย
อ่าการประกวดเนี่ยเขาจะเริ่มประกวดตั้งแต่เราคัดเลือกเด็กจากโรงเรียนแล้วก็ส่งเข้าไปในเครือข่ายเครือข่ายของเครือข่ายศูนย์ที่สิบเก้าของโรงเรียนแม่น่ะมันมีอยู่ทั้งหมดอยู่สิบสิบโรงแล้วทีนี้อ่าพอแข่งได้ตัวแทนของเครือข่ายก็เอาตัวตัวแทนแต่ละวิชานะเข้าไปแข่งอยู่เขตอ่าแต่ละแต่ละแต่ละเครือข่ายอยู่อยู่เขตสองมีอยู่สิบเก้าเครือข่าย
อืม ได้ที่หนึ่ง
ยี่สิบเครือข่ายแต่ว่าของเรา
แล้วก็ได้เหรียญทองบ่ ได้ที่หนึ่งบ่
ได้เหรียญทองได้ได้เหรียญทองระดับเครือข่ายแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนของของเขตเพราะว่ามันได้เหรียญทองคือได้แปดสิบคะแนนขึ้นไปคือได้เหรียญทอง
อืมอ้าวแล้วตอนใดซั้นที่ได้ที่หนึ่งระดับประเทศ
มันก็ ได้ที่หนึ่งระดับประเทศมัน ที่หนึ่งระดับประเทศอยู่ปหกปีสุดท้ายปหกแต่ว่าเขาได้เหรียญทองระดับประเทศมาสามปีเป็นเหรียญทองนะไม่ใช่รางวัลชนะเลิศ
อืม
ชนะเลิศคือรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าถ้าเหรียญทองนี่คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนี่ก็ได้เหรียญทองเขาให้เหรียญทองหมด
อืม อ๋อ ตั้งแต่ปสี่ห้า
สี่ห้าหก
สี่กับห้าก็คือได้รางวัลระดับประเทศ
ใช่ในระดับระดับประเทศแต่ระดับเหรียญทองแต่
แต่ระดับเหรียญทองคือได้ปีสุดท้ายปีที่ปหก
ปหกไม่ใช่ปีไม่ไม่ใช่เหรียญมันทั้งเหรียญทองแล้วได้ระดับระดับชนะเลิศคือได้ที่หนึ่งไง
เออนั่นแหละ เออ
ได้ที่หนึ่งของของประเทศเขาเรียกว่าอ่าชชนะเลิศ
อืม อืม
แต่อ่าปสี่ปห้า
ก็เป็นระดับประเทศอยู่แล้ว
มันได้เหรียญทองระดับประเทศเหมือนกันแต่เป็นเหรียญทองเฉยๆ
ไม่ได้ระดับที่หนึ่ง
เหรียญทองแต่ไม่ไม่แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง
ไม่ได้ชนะเลิศ
ไม่ได้ชนะเลิศแต่เขาได้เหรียญเหรียญทอง
เออ อืม อ๋อแสดงว่าเห็นแววว่าน้องมาอันซ้อมร้องเพลงนำมาอันมาร้องเพลงให้ฟังตอนวิชาดนตรี
อืมเห็น เออใช่เห็นเวียตอนเขามาร้องเพลงแล้วเห็นเขาว่าเขาร้องเพลงเพราะก็เลยมาเอาไปประกวดหัดซ้อมให้เขาเอาไปประกวดวิธีการซ้อมของแม่ก็แบบสบายสบาย
นี่แหละครับหัวใจของความเป็นครูนะครับ ถึงไม่เก่งในเรื่องของการร้องเพลง แต่คุณครูก็รู้หลักในการสอนว่าควรทำอย่างไร ร้องอย่างไร เอื้อนแบบไหน และพาน้องอุ๋งอิ๋งไปเปิดประสบการณ์ หาประสบการณ์ใหม่ๆในการประกวดร้องเพลง ได้ไปเจอผู้คนมากมาย ได้รู้จักครูเพลงที่เป็นมืออาชีพในการร้องเพลง ได้เห็น ได้เล่น ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต จนทำให้น้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้มาเป็นนักร้องชั้นนำของประเทศ นี่แหละครับ หัวใจของความเป็นครู ต้องขอบคุณหัวใจของคุณครูนภาพรเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้บอกได้สอนน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีจนถึงทุกวันนี้ พวกเรา เอฟ ซี ทุกคนเชื่อนะครับว่าคุณครูคือผู้ให้อย่างแท้จริง ความสุขของคุณครูคือการเป็นผู้ให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรี ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปคลิปนี้ หากมีอะไรผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื อก็ใจบ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อได้นั่งลีไห้ ลังเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำซ้ำไว้สิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อได้นั่งลีไห้ ลังเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกันแกล้ง เด็กน้อยตาดำซ้ำไว้สิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า